ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วริมุรุก็ได้เผชิญหน้ากับเวอร์กินอีกครั้ง เวอร์กินก็ได้เปลี่ยนเป็นรูปลักษณ์ของมนุษย์ชั่วขณะนั้นเธอก็ได้เปิดการโจมตีอย่างต่อเนื่องใส่ริมุรุปืนใหญ่คลื่นความร้อน มันก็ได้ถาโถมเข้ามาหาริมุรุความแตกต่างระหว่างร่างกายมนุษย์กับร่างมังกรมันคืออะไรคำถามนี้ถ้าแสดงให้เห็นในประโยคเดียวมันก็คือจะให้คำตอบของช่องว่างในการป้องกัน ความผิดพลาดมันก็เหมือนกันหมดแต่ในแง่ของประสิทธิภาพในการใช้พลังงานรูปร่างของมนุษย์จะมีความโดดเด่นอย่างมากและก็มีความสามารถในการต่อสู้ของรูปแบบมนุษย์ที่คล่องแคล่วกันและก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องกล่าวอีกในหนึ่งก็คือถ้าต้องการจะต่อสู้ระยะยาว ร่างกายของมนุษย์จะมีความเหมาะสมมากกว่าอย่างไรก็ตามรูปแบบของมังกรก็มีข้อดีคือไม่สามารถย้อนกลับได้นั่นคือร่างกายที่ใหญ่โตของร่างกายและขนาดของการโจมตีก็จะเพิ่มมากขึ้นตามขนาดของมันไปด้วยแม้ว่าจะทรงพลังเท่ากันแต่ระยะการโจมตีก็กว้าง ทำให้ร่างกายมังกรเหมาะสมสำหรับใช้การต่อสู้กับศัตรูหลายคนพร้อมกันนอกจากนี้แม้ว่าจะมีศัตรูเพียงหนึ่งเดียวแต่ก็เป็นเรื่องยากมากที่จะหลบหลีกการโจมตีที่ปล่อยออกมาโดยศัตรูที่มีรูปร่างยักษ์ใหญ่อย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็มีด้านของการป้องกันนี่คือคุณค่าที่แท้จริงของร่างกายมังกรเพื่อที่จะจัดการกับร่างที่ใหญ่โตเช่นนี้ศัตรูก็ต้องโจมตีในท่าโจมตีที่ใหญ่เพื่อที่จะทำให้มันได้รับบาดเจ็บ การพยายามที่จะโค่นร่างมังกรด้วยดาบนั้นมันยากมากและการโจมตีด้วยเวทมนต์ส่วนใหญ่นั้นก็ไร้ความหมายเนื่องจากขนาดของการโจมตี แม้ว่าพวกเขาจะเพิกเฉยต่อความเป็นจริงที่ว่าเวทมนต์มันน้อยมากในการใช้งานกับเผ่ามังกร แต่ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะใช้เวทมนต์ของมนุษย์ในการโจมตีเผ่ามังกร มีความเสียหายเพียงเล็กน้อยที่สามารถทำได้หากไม่ใช้เวทมนต์ในวงกว้างวิธีที่ยากก็คือด้านร่างกายของมังกรนั้นมันแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามเวอร์กินก็เลือกที่จะต่อสู้ในร่างของมนุษย์ความคิดส่วนใหญ่ของเธอเป็นแล้วต่อมาเชลก็ได้พูดว่า
สันนิษฐานว่าเพื่อที่จะสามารถจัดการเจ้านายได้อย่างแน่นอน การป้องกันจึงถูกละทิ้ง
นั่นคือความรู้สึกคร่าวๆในกรณีนั้นริมุรุก็จะต่อสู้กับเธอในหลักฐานนั้นด้วย อย่างไรก็ตามสีหน้าการฆ่าของเธอทำให้ความงามของเวอร์กินสว่างไสวยิ่งขึ้นไปอีกและเธอก็ได้เริ่มการโจมตีของเธอเพื่อที่จะฆ่าริมุรุ บนใบมีดและการเหวี่ยงดาบกินดราก้อนซอสด้วยรัศมีที่จะแยกริมุรุออกเป็นสองส่วนริมุรุจะไม่ปล่อยให้เธอตัดตัวเขาเป็นสองท่อนการโจมตีเกี่ยวกับเวทมนต์ริมุรุจะให้ชิเอลเป็นคนจัดการและริมุรุก็ได้ชักดาบออกมาตรงหน้าเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับเวอร์กินดาบดราก้อนซอสในมือของเวอร์กินมันเป็นใบมีดขนาดใหญ่และเธอก็ไม่เคยซ่อนใบมีดมาก่อนแต่เธอเพิ่งจะสร้างมันขึ้นมาจากการสรรสร้างวัตถุ นี่คืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่มียศเทียบเท่ากับอาวุธในตำนานในทางตรงกันข้ามดาบของริมุรุก็เพิ่งจะสร้างขึ้นมาก็ถึงระดับตำนานเมื่อริมุรุได้กลายเป็นมังกรที่แท้จริงดาบดราก้อนซอสมังกรเขียวของเวอร์กินก็อันตราย ริมุรุก็คิดว่าอาวุธของเขาก็ไม่ควรเสียไปกับเธอยิ่งไปกว่านั้นดาบของริมุรุและเวอร์กินก็ได้เข้าปะทะกันด้วยเสียงที่คมชัดนี่ ดาบดราก้อนซอสของเวอร์กินก็ได้หักและแตกเป็นเสี่ยงๆริมุรุก็รู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่เวอร์กินเองก็ยังตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม และเวอร์กินก็ได้พูดว่านี่เจ้าทำอะไรลงไป ตอนแรกเธอก็ได้โยนหินถามทางจากริมุรุแล้วก็ถามอย่างนั้นริมุรุก็ไม่ได้ทำอะไรเลยมันแค่รับการโจมตีของคู่ต่อสู้และริมุรุก็คิดว่าฉันก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเมื่อเธอถามฉันว่าฉันทำอะไรลงไป ช่องว่างของประสิทธิภาพของอาวุธดาบตรงของริมุรุเป็นดาบที่มีชื่อที่สร้างขึ้นมาโดยคุโรเบ้ด้วยจิตวิญญาณทั้งหมดของเขาในขณะที่ดาบของมังกรเขียวของเวอร์กิน เป็นเพียงแค่ของที่ผลิตออกมาจากการซ่อมแซมเวทมนต์แม้ว่าจะมีความหนาแน่นของมานาที่น่าทึ่ง และเทียบเท่ากับประสิทธิภาพในระดับตำนานแต่ก็เป็นเพียงแค่ดาบทื่อๆโดยธรรมชาติของมันเองนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่าริมุรุจะรู้อยู่แล้วว่ามีอาวุธที่แข็งแกร่งและแตกต่างกันออกไป แม้จะอยู่ในระดับเดียวกันริมุรุก็ไม่คิดว่ามันจะมีความแตกต่างกันมากนักระหว่างอาวุธระดับตำนานเดียวกันแน่นอนว่าสิ่งที่พึ่งพาได้ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้แล้วของตัวเองมันจะเป็นการดีที่เข้าใจว่าเสื้อผ้าของตนเองนั้นทำมาจากการสร้างวัตถุมันก็ยังเป็นระดับตำนานด้วยแต่จะดีกว่าที่จะไม่คาดหวังมากเกินไป จากมันและจากการสาธิตของเวอร์กินในตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วว่า แม้จะอยู่ในคลาสเดียวกันแต่ประสิทธิภาพของการทำงานก็ต่างกันอาวุธที่สร้างขึ้นมาจะไม่เอาชนะดาบของริมุรุได้แม้ว่าริมุรุจะไม่คิดว่าเวอร์กินจะยอมแพ้ในเรื่องนี้แต่ริมุรุก็อยากจะพูดกับเธอว่าเวอร์กินก็ไม่ได้โง่เขลา ดูเหมือนว่าเธอจะเห็นว่าคำพูดของริมุรุไม่ได้โกหกดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้ยอมรับมันจึงทำให้ดาบมังกรเขียวของเธอหันเข้ามาหาริมุรุอีกครั้งเมื่อได้ตกลงกับความเป็นจริงเธอก็ได้จ้องมองมาที่ริมุรุอย่างท้าทายในขณะที่ทำการการโจมตีครั้งต่อไปเนื่องจากว่าอาวุธที่สร้างขึ้นมานั้นมันไร้ประโยชน์สิ่งที่สามารถพึ่งพาได้ก็คือ ร่างกายของตนเองและเวอร์กินก็ได้เตรียมตั้งท่ารูปแบบการต่อสู้ของจีน เห็นเธอเป็นแบบนี้ริมุรุก็ได้เก็บมีดดาบของเขาไปด้วย และเวอร์กินก็ได้ถามว่าหมายความว่ายังไงกันแน่ และริมุรุก็ได้ตอบเธอว่าการทดลองแน่นอน ฉันเองก็ต้องการให้แน่ใจว่าตัวฉันเติบโตขึ้นมาจนถึงจุดนี้ ที่ฉันไม่สามารถพึ่งพามีดดาบได้อีกต่อไป ถ้าเธอไม่ใช้อาวุธฉันก็จะกลายเป็นคนพาลนะสิ ดังนั้นฉันก็เลยจะเป็นคู่ต่อสู้ด้วยมือเปล่าของเธอ การต่อสู้ก็ควรจะยั่วยุให้อีกฝ่าย ถ้าเวอร์กินสามารถทำให้อารมณ์เสียได้ก็ไม่ต้องพูดมากกว่าจะชนะหรือว่าแพ้นับจากนี้ไป แล้วริมุรุก็พูดว่าอย่าประมาทคน การโจมตีมันง่ายเกินไปที่ตลกก็คือเวอร์กินก็ได้ตกหลุมพรางของริมุรุ สิ่งที่ตามมาก็ไม่มีอะไรมากนักไปกว่าการเล่นหมากรุก เหมือนนายพลและการผลักเธอไปสู่ความสิ้นหวังทีละขั้น เวอร์กินก็ได้สะบัดออกไปอย่างรวดเร็ว ดังนั้น การพยายามติดตามการเคลื่อนไหวของเธอด้วยสายตาจึงเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ความเร็วในการรับรู้ของริมุรุก็พิเศษ ก็ไม่แพ้กับความเร็วของการเร่งคิดคำนวณ เพิ่มขึ้นตั้งแต่ริมุรุตั้งชื่อให้กับชิเอล จากราชันแห่งปัญญาที่เดิมทีแล้วเร็วกว่าล้านเท่า เดี๋ยวนี้มันเร็วขึ้นกว่าหลายล้านเท่า สิ่งที่น่าตกใจก็คือนี่คือระดับที่สามารถรับรู้ความเร็วของแสงได้ แน่นอน แม้ว่าริมุรุจะมองเห็นได้ แต่ก็ไม่มีความหมายว่าเขาจะสามารถโต้ตอบด้วยความเร็วเท่ากันได้ และก็ไม่ควรหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดเช่นนี้ แต่อย่างนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีวิธีปฏิเสธที่ไม่จำเป็น ต้องพูดว่าการปลดปล่อยเวทมนต์นั้นมันเร็วขึ้นโดยธรรมชาติ แม้แต่การปลดปล่อยห้วงมิติก็เร็วขึ้นเกือบพันเท่า กล่าวอีกนัยหนึ่งตราบใดที่ริมุรุสามารถรักษาระยะห่างได้ เขาก็สามารถหลบหนีได้ แม้แต่จะโจมตีด้วยความเร็วเหนือแสงก็ตาม ด้วยการเปลี่ยนทิศทางวินาทีที่รู้สึกเหมือนว่าถูกยืดออกไปในศตวรรษ และทำให้เกิดโลกที่ดูเหมือนว่าจะหยุดนิ่ง เนื่องจากตัวตนของคนคนหนึ่ง ก็จะกลายเป็นราวกับว่าไม่สามารถกระทำการใดๆได้ ตัวตนธรรมดาของมนุษย์ก็จะพังทลายลง เนื่องจากไม่สามารถทนต่อความรู้สึกนั้นได้ แต่ชิเอลได้เพียงแค่ปลดปล่อยการเร่งความคิด เมื่อมันมีความสำคัญและแก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่น ดังนั้นไม่ว่าความเร็วของเวอร์กินจะมีมากเพียงใด ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับริมุรุ เมื่อถึงจุดนี้ริมุรุก็ไม่ต้องคิดเรื่องเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ทางกายภาพ การฟันดาบหรือเทคนิคอื่นๆ อีกต่อไป และเขาก็สามารถปราบปรามเธอได้ด้วยกำลังเดรัจฉานเพียงอย่างเดียว การโจมตีที่โอเวอร์ไดรฟ์ของเวอร์กินใกล้เข้ามาแล้ว ความเร็วของเธอก็มีความเร็วเป็นร้อยเท่าของความเร็วเสียง และถ้าเป็นริมุรุก่อนหน้านี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะต้องเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดอย่างไรก็ตาม มันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับตัวริมุรุในตอนนี้ และริมุรุก็พูดว่ามันช้าเกินไป และริมุรุก็ได้เบี่ยงตัวหลบไปด้านหลังของเธอในขณะที่กระตุ้นเวอร์กินแบบนั้น อย่างไรก็ตามเวอร์กินก็ไม่ได้ขี้โมโหเช่นกัน หากเธอคาดการณ์ถึงการกระทำของริมุรุแล้ว และก็ตอบสนองทันที จริงๆ แล้วริมุรุก็คิดว่าเธอรับมือได้ยากจริงๆหากเขาไม่สามารถระมัดระวังกับมุมที่แข็งแกร่งที่สุดได้ อย่างถูกต้องมันก็ยากที่จินตนาการว่าความเร็วของเขาจะเร็วกว่าเวอร์กิน ดังนั้นริมุรุจึงทำได้ในการเคลื่อนไหวในอากาศ แต่การเคลื่อนไหวในเชิงพื้นที่ของเธอมันน่าทึ่งมาก และเป็นธรรมชาติมาก ไม่มีการบิดเบียนของมิติเลยแม้แต่น้อย เพื่อจัดการกับมันโดยหาหลักการริมุรุก็คิดว่าเวอร์กินโกรธที่ริมุรุยั่วยุแต่เธอก็ยังสงบกว่าที่ริมุรุคิดเอาไว้ ริมุรุก็พยายามจะบอกว่าตรงกับที่เป็นพี่สาวของเวอร์ล่าจริงๆ แต่มันก็เหมือนกัน ตามที่ชิเอลคาดการเอาไว้ ดังนั้นแนวทางปฏิบัติต่อไปที่เวอร์กินจะดำเนินการคือริมุรุก็พูดว่าตราบใดที่เธอไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่และแก้ไขพื้นที่ทั้งหมด จะไม่สามารถถ่ายโอนในอาณาเขตการครอบงำของฉันได้ น่าเสียดายที่แน่นอนว่านั่นคือทั้งหมดที่เธอทำได้ แน่นอนว่าเวอร์กินก็ยังเป็นการครอบครองพื้นที่ ด้วยเช่นกันเธอก็สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่กว้างๆที่มีศูนย์กลางอยู่ที่ตนเองได้ในตอนนี้ พวกเขาไม่สามารถพึ่งพาการควบคุมพื้นที่สำหรับการถ่ายโอนได้ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบังคับ แต่จะไม่มีประโยชน์ที่จะต้องเปิดเผยทางออก แม้ว่าจะต้องใช้การหลบหนีได้ ตอนแรกริมุรุจะวิ่งไปหาและผลลัพธ์ก็ไร้ความหมายในท้ายที่สุด ด้วยความสามารถในการถ่ายโอนย้ายของระบบที่มีบล็อกเช่นนี้ สิ่งต่อไปที่เขาสามารถทำได้ก็คือการแบ่งชัยชนะและความพ่ายแพ้ทางกายภาพ และสำหรับเวอร์กินก็สามารถพูดได้ว่า เธอพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่จะต้องชนะและด้วยเหตุนี้ สิ่งต่อไปที่เธอจะทำก็คือข้าต้องใช้กลอุบายที่ซ่อนเร้นจริงๆ กับคนอย่างเจ้า และริมุรุก็ตอบว่าเธอคิดว่าเธอจะสามารถเอาชนะได้เพียงแค่การผนึกการถ่ายโอน ในกรณีนั้นฉันจะสอนให้เธอรู้ว่ามันไม่ใช่ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่า เจ้าช่างหยิ่งผยอง ข้าก็คงไม่เกลียดเจ้า ถ้าข้าไม่ต้องการที่จะล้างแค้นให้เด็กคนนั้น แต่นั่นก็เป็นจุดจบ เวอร์กินก็ได้วางท่าการยิงที่อากาศ กลายเป็นกระสุนปืนที่มีความเร็วเหนือเสียง อย่างไรก็ตามอัตราก็เพิ่มขึ้นไปอีก มังกรเพลิงไหม้เกรียมได้เร่งความเร็วเสียงมาจากอีกฟากหนึ่งของอนาคต เวอร์กินก็ได้กลายร่างเป็นอุกกาบาตสีแดงเข้มข้นและพุ่งตรงเข้ามาหาริมารุด้วยความเร็วที่ใกล้ขีดจำกัดของทางกายภาพ กระสุนปืนอุกกาบาตของเธอก็สามารถเปลี่ยนเป็น เป็นวงโคจรได้ เวอร์กินก็ได้เปลี่ยนเนื้อหนังของตนเองได้กลายเป็นระเบิดอุกกาบาตและก็สามารถเปลี่ยนทิศทางของการบินของเธอได้อย่างอิสระ ไม่มีจำกัดอันที่จริง นี่คือรูปแบบการต่อสู้ของร่างมังกร ไม่ใช่แค่การโจมตีแบบเส้นตรง แต่เป็นการโจมตีตามหลังที่เปลี่ยนได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ เนื่องจากการเผาผลาญพลังงานที่ปล่อยออกมา ไม่เพียงแต่รวบรวมพลังงานที่มีคุณภาพเท่านั้น การเคลื่อนไหวนี้จึงกลายเป็นการโจมตีที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรง สาระสำคัญของการเคลื่อนไหวนี้ได้รับการเข้าใจอย่างสมบูรณ์แบบผ่านการวิเคราะห์ และการกระตุ้นเร่งความเร็วของมังกรเพลิงไม่เกรียมแม้ว่าเวอร์กินจะน่ากลัว แต่ก็ไม่น่ากลัวเมื่อต้องเป็นคู่ต่อสู้ของชิเอล ด้วยเหตุนี้ริวจึงยอมให้ดำเนินการนิวเคลียร์เชิงปรัชญาชื่อชิเอลเป็นสาเหตุของความพ่ายแพ้ของเวอร์กิน ด้วยความตั้งใจราชันแห่งความตะกาตะกาม ได้เปิดเผยออกมาแล้วในขอบเขตเต็มรูปแบบของอาจารย์ ตามที่ตั้งใจเอาไว้ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะมาจากมุมไหน พวกเขาก็สามารถล่าเหยื่อเวอร์กินได้โดยไม่มีปัญหา นั่นเป็นจุดที่ดีในทางปกติของการปล้นสะดม สิ่งมีชีวิตที่จงใจจะต่อต้านอย่างมาก ไม่ต้องพูดถึงความจริงที่ว่าวัตถุนั้นมันเป็นสายพันธุ์มังกร ไม่ว่าชิเอลจะพยายามแค่ไหน ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะล่าเหยื่อกับเธอด้วยเบซีบิลราชันแห่งความตะกะตะกาม อย่างไรก็ตาม ด้วยเจตจำนงของเวอร์กินได้เปลี่ยนร่างของเธอไปเปลี่ยนระเบิดอุกกาบาต เนื่องจากว่าพลังงานทั้งหมดได้ถูกกระจายออกไปด้านบนของการโจมตี มันจึงทำให้ความต้านทานของเธอลดลงอย่างมาก ผลที่ได้คือสิ่งที่มันเป็น เวอร์กินก็ได้ถูกโดดเดี่ยวอยู่ในพื้นที่จินตนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุดของริมูรุ และเวอร์กินก็ได้พูดว่าเป็นไปได้อย่างไรทำไมสิ่งนี้ถึงได้เกิดขึ้น มันเกิดอะไรขึ้น ขณะที่เธอคิดว่าเธอจะฆ่าริมูรุแต่เธอก็บินไปในที่ว่างเปล่า และมันก็คงจะเป็นเรื่องยากมากสำหรับเวอร์กินที่จะเข้าใจสภาพที่เป็นอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ ต้องใช้เวลานานอย่างไม่ต้องสงสัย เพื่อชื่นชมความพ่ายแพ้ของตนเอง ดังนั้นริมูรุก็ควรจะบอกเธอโดยตรงริมูรุก็พูดว่า ฉันเองที่ชนะ เธอก็แค่อยู่ในที่ที่เธออยู่ แล้วเวอร์กินก็พูดว่าฉันแพ้ ดูเหมือนว่าเธอจะงงกับคำพูดของริมูรุแล้วริมูรุก็พูดต่อว่าดีมาก เธอก็ไม่สามารถหลบหนีออกมาจากพื้นที่ในจินตนาการของฉันได้ และเธอก็ไม่สามารถถ่ายโอนพลังงานของเธอไปสู่การดำรงอยู่คู่ขนานของเธอได้ แก่นสารเวทมนต์ของเวอร์กินที่ริมูรุกลืนกินเข้าไปนั้นเป็นเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งอื่นๆ ตามการคำนวณของอาจารย์ชิเอล จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ของสองคนได้รับการจัดสรรให้กับร่างกายหนึ่ง เนื่องจากว่าอยู่ข้างลูดาร่าในขณะที่ว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกใช้ไปก่อนหน้านี้ และกำลังฟื้นตัวดูเหมือนว่าเธอจะฟื้นตัวได้เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ดังนั้นต้องใช้เวลากว่า สาม วันในการฟื้นฟูแกนเวทของเธอ และของเธอที่เหลือตอนนี้ก็น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากอีกร่างกายหนึ่งถูกริมูรุยึดเอาไว้แล้ว ส่วนนี้จึงไม่สามารถกู้คืนมาได้ แม้ว่าสถานการณ์ค่อนข้างจะซับซ้อน เนื่องจากทั้งร่างกายอื่นมีอัตรา แต่ตอนนี้เธอก็อ่อนแอลงอย่างไม่ต้องสงสัย และริมูรุก็บอกเธออีกว่า สอบถามรายละเอียดจากวูดาร่าเอานะ และเวอร์กินก็พูดว่า ถามวูดาร่า เจ้ากำลังพูดถึงอะไร เวอร์กินก็ได้แสดงสีหน้ามึนงง แต่ริมูรุคิดว่าการบอกความจริงกับเธอด้วยตนเองนั้น มันเร็วกว่าที่จะให้ตัวเขาอธิบาย และตอนนั้นวูดาร่าก็ได้หัวเราะและพูดว่า พี่สาวฉันเองไม่เป็นอะไรหรอก มันไม่ใช่แบบนั้น และริมุรุก็พูดว่าวูเดล่าไม่ได้หายไปไหน ต่อไปก็ให้พี่น้องคุยกันเอง โดยหวังว่าเธอจะสงบลงเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำเช่นนั้นริมูรุก็ได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์แบบจากเวอร์กิน และจัดการรวบรวมมานาส่วนใหญ่ของเธอไปยังกระเพาะด้วยเผ่าพันธุ์มังกรสองสายพันธุ์ ความท้าทายที่บ้าบิ่นนี้สำหรับการดำเนินการของชิเอล คู่หูที่ไว้ใจได้ ได้จบลงในรูปแบบที่สมบูรณ์ไปมากกว่านี้ได้อีกแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่สามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ